สวัสดีครับ อยู่ผม Foxpe นะครับ โดยในคลิปนี้จะมาสรุปอัปเดต live แพท 3.0 นะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง โดยเรื่องแรกนะครับจะเป็นเรื่องของระยะเวลาของแพท 3.0 ถึงแพท 3.3 นะครับ โดยแต่ละแพทจะมีระยะเวลาที่สั้นลง 1 สัปดาห์นะครับ เรื่องต่อมานะครับจะเป็นโค้ด 300 Primogem นะครับ โค้ดละ 100 Primogem 3 อันนะครับ ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ทั้ง 3 โค้ดแล้วก็ลิงก์ใส่โค้ดนะครับ ตัวละครที่จะเข้ามาในแพท 3.0 นะครับ จะมี Tighnari Tighnari เป็นธาตุพืชใช้ธนูนะครับ โดยตัว Tighnari เนี้ยเมื่อเข้า 3.1 นะครับ จะย้ายไปตู้ถาวร ก็คือเราสามารถกดตอนไหนก็ได้นะครับในตู้ถาวร แล้วก็จะมีการ rerun ของจงหลีใน 3.0 นะครับ แล้วก็ตัวใหม่ Collei เป็นตัวละคร 4 ดาวนะครับธาตุพืช ส่วนครึ่งหลังของ 3.0 นะครับ จะมีกันยูกับโคโคมิมา rerun ทั้ง 2 ตัวนะครับ เป็นตัวละคร 5 ดาว แล้วก็มี Dori ตัวละคร 4 ดาว สาย support นะครับธาตุไฟฟ้า และจะมีอาวุธอันใหม่เข้ามานะครับ เป็นอาวุธ 5 ดาวของ Tighnari แล้วก็ธนูปามาแจกนะครับ จากกิจกรรมเซตอาวุธธาตุไม้อันใหม่นะครับ แล้วก็ artifact 2ชุดใหม่ และความสามารถของ Tighnari นะครับ จะมีความสามารถคือชาร์จยิงได้ 2 ขั้น ขั้นแรกจะเป็นการยิงปกตินะครับ ส่วนขั้นที่ 2 จะยิงแล้วจะมี damage เข้าไปโจมตีเสริมนะครับ skill นะครับจะเป็นการปา skill เข้าไปทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะโดนหลอกหลอนนะครับศัตรูก็จะตีมั่วเลยนะครับ เราสามารถเข้าตีจังหวะนี้ได้นะครับ ulti นะครับจะเป็นการยิงธนูแล้วก็จะมีธนูอีกหลายดอกเข้าไปโดนศัตรูนะครับทำ damage หลายครั้งอยู่ โดย skill ทั้งหมดของ Tighnari จะเป็นเป้าหมายเดี่ยวหมดเลยนะครับ ความสามารถเสริมของ Tighnari นะครับจะเป็นการบอกตำแหน่งของสำคัญแต่ละอย่างใน map นะครับ ประจำเมืองซูเมรุนะครับ พวกดอกไม้หินอะไรอย่างนี้นะครับ และตัวต่อมานะครับ Collei ตัวละครสี่ดาวนะครับ จะมีความสามารถการปามูแมลงออกไปทำ damage เป็นธาตุพืชนะครับ และ ulti ก็คือจะปาตุ๊กตาไปเพื่อทำ damage เรื่อยๆนะครับ ความสามารถเสริมของ Collei นะครับ คือการลดพลังงานในการบินลงนะครับ และตัวละครถัดมานะครับ เป็น Dori ตัวละครธาตุสายฟ้านะครับ ความสามารถคือจะยิงลูกบอลไฟฟ้าออกไปเพื่อโจมตีศัตรูนะครับทำ damage ประมาณ 3 ครั้งนะครับ และ ulti ก็คือจะเรียกตะเกียงออกมาครับ โดยตะเกียงนี้จะทำการเพิ่มเลือดให้เราเรื่อยๆนะครับ ถ้าศัตรูมายืนอยู่ระหว่างเส้นของไฟฟ้าที่เชื่อมกับตะเกียงนะครับ ศัตรูจะติดธาตุไฟฟ้าด้วยนะครับ และความสามารถเสริมของ Dori นะครับ จะเป็นการลดของในการ craft พวกอุปกรณ์ต่างๆ ลงนะครับ และเรื่องต่อมานะครับเป็นการผสมธาตุ โดยเมื่อเราโจมตีธาตุพืชผสมน้ำนะครับ จะเกิดเป็นเม็ดพืชขึ้นมานะครับ โดยเม็ดนี้จะเกิดมากสุดได้ 5 อันในสนามนะครับ โดยเมื่อเกิน 5 ปุ๊บเม็ดทิศแรกก็จะแตกและทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ หรือถ้าเราทำให้เกิดเม็ดนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราผสมไฟเข้าไปมันก็จะระเบิดแรงขึ้นไปอีกนะครับ หรือถ้าเราผสมสายฟ้าเข้าไปมันก็จะเกิดจรวดทำ damage ธาตุสายฟ้าใส่ศัตรูนะครับ และศัตรูที่โดนธาตุพืชและไฟฟ้าผสมกันนะครับ จะเกิดการกระตุ้นนะครับ โดยการกระตุ้นนี้เมื่อโดนธาตุไฟฟ้าเข้าไป จะโดนธาตุไฟฟ้าแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ หรือถ้าโดนธาตุพืชเข้าไปก็จะโดนธาตุพืชเข้าไปแรงมากๆเหมือนกันนะครับ และเรื่องต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของบอสตัวใหม่ที่จะเข้ามานะครับ โดยตัวนี้จะเป็นเห็ดนะครับ แล้วมันกลายร่างมาเป็นไก่ โดยบอสตัวนี้นะครับจะมีความสามารถอยู่ 2 แบบนะครับ โดยแบบแรกคือร่างปกตินะครับ จะมีการโจมตีแบบปกติ ส่วนร่างถัดไปนะครับ จะเป็นการโจมตีแบบบ้าคลั่งนะครับ แล้วก็บอสตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นบอสต้นไม้ธาตุสายฟ้านะครับ โดยบอสตัวนี้เมื่อมันวางไอเทมของมันลงบนพื้นนะครับต้องเข้าไปทำลายไอเทมนั้นทิ้งนะครับ ห้ามให้มันวางครบ 2 อันนะครับ วางครบ 2 อันนะครับ จะเกิดการระเบิดธาตุสายฟ้าขึ้นนะครับ แล้วเราจะโดน damage แล้วก็ monster ใหม่นะครับ เป็น Rune Guard ชนิดใหม่เป็นตัวแบบ T-Rex นะครับ ให้เรามาสู้ และกิจกรรมประจำ patch นะครับ มีทั้งหมด 5 อันนะครับ โดยอันสุดท้ายจะเป็น leyline คูณ 2 นะครับ โดยกิจกรรมแรกนะครับคือ Great Innocence นะครับ เป็นกิจกรรมแจก Collei นะครับ โดยกิจกรรมนี้จะเน้นให้เราออกผจญภัยสำรวจที่ต่างๆในซูเมรุนะครับ กิจกรรมแรกนะครับจะเป็นการถ่ายรูปสิ่งต่างๆนะครับ ตามที่มันกำหนด โดยอย่างอันนี้จะเป็นการถ่ายรูปสัตว์ใหม่นะครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นการสู้กับบอสต้นไม้ธาตุสายฟ้านะครับ หรือการสู้กับบอสไก่นะครับ โดยกิจกรรมต่อมานะครับจะเป็นการวิ่งเก็บเหรียญนะครับ โดยการเก็บเหรียญเนี่ยจะมีทั้งการบิน การวิ่ง แล้วก็การเล่นกับพวก skill ธาตุของพืชด้วยนะครับ และกิจกรรมต่อมานะครับจะเป็นการสู้กับมอนตามที่เขากำหนดนะครับว่าให้เราไปสู้ตรงไหนเป็นการสำรวจ map ไปด้วยนะครับ และกิจกรรมหลักอันต่อมานะครับ กิจกรรม Fayz Trials นะครับ โดยกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมสู้กับมอนนะครับ โดยจะเป็นตัวละครที่เขากำหนดมาให้นะครับ โดยการสู้กับมอนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสู้ให้ตายนะครับ เราแค่สู้กับมอนแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปมอน ถ่ายตรงจุดอ่อนมอนให้ครบนะครับ ตัวที่โดนถ่ายจุดอ่อนก็จะตายในทันที ส่วนถ้าเราถ่ายไม่ครบนะครับ มอนตัวนั้นก็จะไม่ตาย แต่ตัวที่โดนถ่ายครบก็จะตายนะครับ และกิจกรรมต่อมานะครับ จะเป็นกิจกรรม Talent โดยกิจกรรมนี้จะเป็นการที่เราเอาตัวละครเราเข้าไปสู้ใน dungeon กับมอนนะครับ โดยจะมีตัวละครที่เขาแจกฟรีให้เราเล่นด้วยนะครับ ในการสู้นะครับเขาจะมี buff ต่างๆ มาให้เราอยู่แล้วนะครับ กิจกรรมถัดมานะครับ จะเป็นกิจกรรมหาสมบัตินะครับ โดยกิจกรรมนี้จะแจกสัตว์เลี้ยงรูปหิ่งห้อยนะครับ ตัวใหม่ธาตุสีเขียวนะครับ หรือเราจะเอาสีที่เคยมีแล้วก็ได้นะครับ โดยกิจกรรมนี้ก็จะเหมือนกับกิจกรรมก่อนๆนะครับ ที่เอามาแจกสัตว์เลี้ยงรูปหิ่งห้อยสีที่มีอยู่แล้วนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ การอัปเดตระบบใหม่ จะมีการเอา Artifact ที่เราไม่เอานะครับ มาย่อยเป็น Artifact อันใหม่ได้นะครับ และในเมืองซูเมรุนะครับ จะมีหูฟังให้เราอันหนึ่งนะครับ โดยหูฟังนี้จะเป็นการเชื่อมต่อกับระบบในเมืองซูเมรุนะครับ และจะมีอุปกรณ์ใหม่เข้ามานะครับ ไว้ใช้ในการเก็บไม้นะครับ ทำให้เราไม่ต้องไปตีไม้ที่ต้นไม้แล้วนะครับ สามารถเก็บได้เลย แล้วก็เอาแร่มาลดระยะเวลาในการคราฟพวกอาหารนะครับ แล้วก็การตกปลาสามารถตกได้ง่ายขึ้นนะครับ และหลังจากนี้จะเป็นตัวอย่างของ 3.0 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Have you heard of Irminsul before? The Dendro Archon is known as the God of Wisdom because her consciousness is directly connected to it.
To the people of Sumeru, she's not only a symbol of wisdom, but also of power and kindness. Unfortunately, she disappeared in a great calamity a few hundred years ago. The sages later found the newly born Dendro Archon and whisked her back to Sumeru.
It's Lesser Lord Kusanali's birthday. Nilou's Dance of Sabzeruz is about to begin, the most important performance at the Sabzeruz Festival.
The goddess of flowers began to dance. Countless beautiful Padisarahs began to bloom wherever she stepped. Though we're just tiny people compared to the divine, we still have to do our best to make sure that the birthday girl feels loved on her special day. The stage is going to be even prettier when it's festival time. I can't wait for you to see it.
Trainee Forest Ranger Collei reporting for duty. Hi! Fly! Colinamba, help!
The withering has been recorded in Sumeru for millennia. It's said that it originates from the depths of the world. I'm afraid we rangers will be battling the withering zones here for a long time. Many plants in the rainforest are already in decline. One with the forest! Let's nip that in the bud! It's called an Akasha Terminal. It's a tool produced by the Academia that utilizes the legacy of Greater Lord Rukkhadevata.
You may use an Akasha terminal to connect directly to the Akasha and access any knowledge you need.
The Divine Knowledge Capsule should be up for a secret auction within the next few days. Use it, and you'll gain the wisdom of the gods. I need you to find someone, a traveling merchant.
What kind of products do you seek, my dear customers?
Shazam! Here's the goods!
It really sounds like something big outside of the city is being hidden on purpose.
Mark my words, our God shall return. All will suffer retribution together.
You all saw that just now? The Grand Sage ordered us to stop the performance.
Maybe they see Lesser Lord Kusanali's birth as confirmation of Greater Lord Rukkhadevata's death.
Aren't you ashamed of pursuing such frivolous and meaningless activities in this land of knowledge and reason?
This device, it's extracting energy from the ley line.
It looks like he used the Divine Knowledge Capsule.
The Sabzeruz Festival.
Boss?
Go celebrate the birth of that god.
What's happening? Oh, come on!
Our Archon created the utopia that is Sumeru City for all scholars who sought validity, verity, and truth, while people like you wish to defile it.
It would be too risky to continue the Sabzeruz Festival at this point. I don't want to get everyone in trouble.
We don't have many more festivals to waste.
Are you really so ignorant? Or are you just living in complete denial?
The world forgets.